สวัสดีค่ะ ไม่ได้มากินให้เบิ่งเฮิ่งเนาะ เรามากินห่อให้เบิ่งบัดนี้ อันนี้เป็นนั้นแม่นะคะ แม่เป็นคนทำน้ำจิ้ม นี่ ดูห่อหมู สามชั้นนี่ ผักหลายเป็นกะละมัง มีอีกเลยนี่ มากิน
มันก็ซื้อผักบกมันเยอะหลาย ซื้อ
มากินกันเด้อ ยามหนาวนะผักหลาย ฤดูหนาวนะคะ ผักเยอะ นี่ น้ำจิ้มหวาน ใส่ เอ้า ลืมเสื้อเส้น ลืมเสื้อเส้นค่ะ <laughs> เส้นกระดี เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก อ่ะ เอางวยไว้แบบนี้เลย เบิ่ง แซ่บ อันนี้น้ำจิ้มเผ็ด อันนี้น้ำจิ้มหวานนะคะ อันนี้ที่อื่นเรียกว่าอะไร บ้านเราเรียกผักตั้งโอนะคะ แล้วมองอื่นเออเป็น
ผักจากกะเด้เขาเอิ้น เขาเอิ้นผักหรือว่าแม่ก็ลืมแล้ว
เราเรียกผักตั้งโอนะคะ บ้านพะเยาะเอิ้นผักตั้งโอ แม่ก็กินนะคะ กินคนละถาดเนาะ ฤดูหนาวนะคะ เข้าฤดูหนาวก็จะทำเมนูนี้กินกันตลอดเนาะ แต่ก่อนนี้ยิ่งแบบเด็กเยอะ ตอนที่ยังไม่โตเนาะ เป็นตระกูลใหญ่ ก็จะทำห่อกินกัน เสื้อผักหอมพร้อมหนึ่งผักหอม
พอส่งคนมาว่าครอบครัวมา ก็กินต่อ
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ดนี่
เอาปลา
โอ้ยเฮียซ้ำ
โอ้ยอยากกินห่อปลา ซื้อปลาไปทำ
ตอนเย็นก็จะกินห่อปลาต่อนะคะ แต่ตอนนี้กินห่อหมูก่อน
มันก็กินในห้องโรงเรียน
ซ่อนก่อน ซ่อนผักก่อน ดูตอนหมู น้ำจิ้มเผ็ดเซอร์ หวานก็เซอร์ ดู คำนี้เยอะเนาะ กินคำนี้ สาระแหน่นะคะ มากกินผัก ผักหอมๆนี่มาก อย่าใส่ผักอันทุกชนิดนะคะในคำเดียวแต่ว่า กินไม่ได้คำเยอะโพด มากินกันเด้อ กินกันเด้อ เส้นเล็กก็ไปลวกค่ะไปลวก ใส่ผักตามใจชอบเนาะ มากินผักแต่ก็ซื้อผักอาหารเลย ใส่อันพร้อมกันทั้งสองน้ำจิ้มนี่แซ่บทั้งน้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มหวานนี่ห้างแซ่บ พร้อมกันเบิ่ง อันนี้ละ เอาเนี่ย
มาเยอะ ฮะ
แล้ว
มันเท้ามา
เรื่องตลาดมั้งเนาะ
ว่าราคายังมอไก่มานี่สะดอกเอาอันนี้ดีไปซื้อไว้อ่ะ เขาผ่านดูไม่ถ่ายเขาผ่านมาวะ
ไปซื้อตลาดมั้งแล้ว
เขาไปได้เงินเขาพูดจะว่าจะซื้อ
แต่มึงไปยันไปเข้าออกไปนอกคุณ ว่าของพวกมึงคุณ
เขาบอกแวะมาซอยนี้เขาไปคนยันแวงเขาแล้วมาซอยฉันก็
ดูจ้องคนก็คุณแล้วจะให้ปลาเข้าเนาะ
เดี๋ยวลองมองกันเนาะ มาให้แบบนั้น
มึงแล้ว
เราไปพ่อพักกันเนี่ย เนี่ย ยายมาเลยเนี่ยอย่าเต้นเนี่ยนะ นี่ว่าเป็นเงียบมาแล้วเหรอ ยายจะก็มีมาจะเหมือนเลยป่ะ เหมือนแล้วแหละว่าเรียนจัดการที่ไหนล่ะ น้องไอเดียก็นอนนอนไปทางนู้น น้องไอเดียก็นอนไปแล้ว
น้องไปตลอด เอาพ่อเปียไปตัวพ่อเปีย
แม่ไปก็มากิน จุ่มเนื้อไป
น่าจะตายไป รอบบ้านรอบเมือง
ไม่เหรอ
ไปเก็บเงินมา
มันเพี้ยนเลยหรอ มันยังเขียนซิได้
เจ้าหมาก็จะเหลือ
โอ้เราไปเก็บเงิน
เก็บเพื่อก่อน
ตั้ง เที่ยว เขาบ่เคยได้เหมือนเขามาบ่พอแล้ว เออ มันไม่ได้ไปทานมันก็เห็นเตียวแหละไปทาน
เดี๋ยวมื่อกี้จะห้าก็จะเปล่า
เที่ยงก็เที่ยงจ้ะ
เขาค่อยเสาละ
เอาไว้ถือเอง
เสาว่าเป็นหนี้เป็นสินเสาไปเรื่อยๆละน้อยบ่
มันก็สอบไปอนาคารพันละตอนไป
เมื่อเสามันก็ขายอยู่ เอามาซื้อมือ อีนี่บ่ มันเป็นโรค
แล้วคำนั้นฟังเพื่อเกิดเยอะอ่ะ ที่สั่งหกอ่ะ นี่ประกาศนะ
เออ
ประกาศไปก็ ถ้าคนมันยังไงเนาะ เขาจะได้เงินนี้เขาจะนำมาเพื่ออย่างเนี้ย ปกส จะได้เงินเข้าอย่างนี้นะ ผู้ผ่านตอนนี้ทำไม เขาไปผ่านตอนนี้ก็ได้เลย
เออ
แล้วพวกนี้ปกติเราคนไหนจะไปหาซื้อ
หลายหาคือ
ไปบังคับผู้เขียนเขาจะกำลังจะไปที่ไหน บางทีน่าคนไหนเนาะ
ลูกไปข้ามบังคับว่าข้ามเป็นนี้ เขาเป็นสีเลยบังคับเป็นนี้
ประกาศนะครับประกาศอะไรซื้อ
ประกาศแล้วมันก็บอกว่าผู้ยากกันนะไม่ได้นะ